ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นข่าวใหญ่ของวันนี้เลยค่ะ เรื่องของการบุกล้อมทวงคืนพื้นที่วัดพระธรรมกายนะคะ เพราะว่าปฏิบัติการนี้เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงรุ่งสางประมาณ
ค่ะ
5:00 นนะคะ วันนี้ ดีเอสไอ เขาประสานงานตำรวจถึง 4 กองร้อยค่ะ ยกกำลังไปประชิดถึงหน้าประตูวัดนะคะ ท่ามกลางที่ศิษยานุศิษย์นี่ปักหลักกันสวดมนต์อย่างแน่นขนาด สุดท้ายทางรองผบ.ตร.ออกมาระบุค่ะว่า นี่เป็นเพียงปฏิบัติงานเรื่องของการบุกค้นรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างอยู่บริเวณรอบๆวัดนะคะ ไปดูปฏิบัติการที่เกิดขึ้นกันค่ะคุณผู้ชม วันนี้ตำรวจภูธรภาคที่ 1 เตรียมกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนถึง 4 กองร้อย พร้อมทั้ง ดีเอสไอ รถเครื่องเสียงสำหรับการปราบจลาจลรวมพลกันที่หน้าที่ว่าการอำเภอคลองหลวงปทุมธานีนะคะ ก่อนที่จะมีการปล่อยแถวกระจายกำลังไปทุกประตูเข้าออกของวัด ไปไล่เรียงกันทีละประตูเลยค่ะ เพราะวันนี้นี่หนาแน่นกันทุกประตูเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประตูที่ 7 ค่ะ เป็นประตูฝั่งถนนบางขันหนองเสือ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวัดก็ปิดการเข้าออก ส่วนอีกหนึ่งประตูสำคัญคือประตูที่ 5 ถนนเลียบคลองแอน 23 มีประชาชนมานั่งสวดมนต์อยู่บริเวณหน้าประตูด้านใน ส่วนประตูที่ 6 นะคะ ก็เปิดให้ประชาชนเข้าออกได้ตามปกติ ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยที่ต้องบอกว่าเข้มงวดมากกว่าทุกวันค่ะ ขณะที่ประตูที่ 1 นะคะ บริเวณถนนเลียบคลอง 3 ก็มีประชาชนมานั่งสวดมนต์จำนวนมากเช่นกัน และประตูที่ 4 คุณผู้ชมตำรวจนี่นำรถกระเช้าขึ้นเฝ้าสังเกตการณ์นะคะบนสะพานข้ามคลองที่ก็เชื่อมต่อเข้าไปภายในวัด บนสะพานนี่จากการรายงานข่าวของทีมข่าวบอกว่ามีพระเฝ้าสังเกตการณ์ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่อยู่เหมือนกัน ซึ่งทางวัดเองก็ได้ดับไฟนะคะ เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถมองเห็นด้านในวัดอย่างชัดเจนค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูบรรยากาศในวันนี้นะคะทั้งลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ทางศิษยานุศิษย์ที่สวดมนต์กันอยู่ในวัดก็มีการนำหน้ากากอนามัยมาปิดหน้าปิดตาแล้วก็สวมหมวกปิดบังมิดชิดเลยค่ะส่วนเรื่องของการตัดไฟในวัดนี่หลายคนตั้งคำถามว่าจะใช่ที่มีการประสานทางการไฟฟ้าไปก่อนรอบนี้หรือเปล่าคือทางวัดเป็นคนตัดเองนะคะตามรายงานข่าวซึ่งต่อมาพันตำรวจเอกเขมพันธ์โพธิทักษ์ผู้กำกับการสภ.คลองหลวงค่ะก็เดินทางมาที่บริเวณจุดตรงประตู 5 ของวัดบอกว่าที่เข้ามาวันนี้เพื่อเข้ามาตรวจดำเนินการรื้อถอนสิ่งกีดขวางที่ลุกล้ำที่สาธารณะค่ะท่ามกลางกองทัพสื่อนะคะก็ไปปักหลักติดตามสถานการณ์ในวันนี้ตลอดทั้งวันค่ะทางตำรวจใช้วิธีการละมุนละม่อมนะคะเริ่มต้นจากการไปเจรจากับทางวัดพระธรรมกายก่อนแต่ปรากฏว่าก็ไม่มีใครที่ยอมจะออกมาเจรจากับทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ค่ะ
จนต้องใช้ตำรวจประมาณ1กองร้อยเข้าไปทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่กีดขวางอยู่บริเวณประตูที่ 5 ของวัดอย่างเช่นนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็มีทั้งรั้วเหล็กที่ถูกขึงด้วยสแลนแล้วก็เต็นท์บังแดดนะคะก็ต้องใช้วิธีการนำแก๊สไปตัดเหล็กแล้วก็เจาะเป็นรูเพื่อที่จะมุดเข้าไปผ่านตรงโครงไม้แล้วก็นำสแลนที่ถูกขึงเอาไว้ดึงออกมาค่ะต่อมาฝั่งของตัวแทนศิษยานุศิษย์นายไอเพชรทองนะคะก็ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง ขอความร่วมมือให้ศิษยานุศิษย์ที่อยู่ในวัดให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ด้วยเรื่องการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำพื้นที่สาธารณะเพราะว่าเมื่อวานนี้รักษาการเจ้าอาวาสก็เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
ค่ะ คือตำรวจเขายังมีการเจรจาให้วัดเร่งดำเนินการเรื่องของการฝังกลบหลุมขนาดกว้าง 3x3 เมตรและก็ลึกประมาณ 1 เมตรครึ่งด้วยนะคะเพราะว่ามีการขุดขวางถนนใกล้กันกับประตูที่ 15 เนื่องจากเป็นพื้นที่สาธารณะทางวัดเองนี่ล่าสุดก็รับปากว่าจะทำการฝังกลบให้เรียบร้อยแต่ก็มีข้อต่อรองคือถ้าจะฝังกลบหลุมนี้ฝังได้แต่ตำรวจนี่ต้องถอนกำลังออกไปก่อนให้ไปอยู่บริเวณรอบสภ.คลองหลวงแทนหลังจากการเจรจาการนี่รายงานข่าวบอกว่าประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเจ้าหน้าที่ก็ทยอยถอนกำลังจากบริเวณประตู
ค่ะ
15 เหลือเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นที่เฝ้าสังเกตการเรื่องของการกลบหลุมของทางวัดเช่นเดียวกันกับประตูที่ 10 คุณผู้ชมซึ่งประตู 10 นะคะเป็นทางเข้าสถานที่ก่อสร้างโรงพยาบาลของวัดวัดนำดินเข้ามาถมให้พื้นถนนเป็นเหมือนเดิมซึ่งบริเวณประตู 10 นี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นประตูที่อยู่ใกล้กันกับด้านหลังของกุฏิดาวดึงส์ซึ่งเป็นกุฏิที่รักษาอาการอาพาธของพระธัมมชโยและก็มีศิษยานุศิษย์นี่นั่งสวดมนต์กันจำนวนมากมีเต็นท์นะคะที่มีสแลนกั้นทุกคนนี่ตามรายงานเห็นบอกว่าสวมหมวกสวมแว่นตา
ค่ะ
และใช้ผ้านี่ปิดบังใบหน้าขณะที่นั่งสวดมนต์แล้วก็เดินอยู่ในวัดนะคะ
วันนี้คนเยอะมากนะคะภายในวัดพระธรรมกายค่ะผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะติดต่อสัมภาษณ์กับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพามนกุลเพื่อสอบถามถึงปฏิบัติการทวงคืนที่สาธารณะในวันนี้นะคะเพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วทางพลตำรวจเอกศรีวรามีการประชุมร่วมกับพนักงานสอบสวนถึง5ชั่วโมงค่ะก่อนจะมีคำสั่งรวมพลในช่วงเช้าตรู่นะคะพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เปิดเผยค่ะหลังจากที่เดินทางมาร่วมประชุมเพื่อสรุปภาพรวมการรื้อถอนสิ่งกีดขวางทางสาธารณะนะคะบอกว่ากำลังเจ้าหน้าที่ที่เดินทางไปในวัดพระธรรมกายวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะบุกเข้าไปค้นในวัด
ค่ะ ค่ะ
เป็นเพียงการนำกำลังเข้าไปดำเนินการกับสิ่งกีดขวางค่ะเพราะว่าทางธนารักษ์จังหวัดเขาร้องทุกข์มาต้องการให้ดำเนินคดีเนื่องจากในวัดมีสิ่งกีดขวางตรงทางวัดนะคะปิดเส้นทางสาธารณะก็ทำให้ไม่สามารถสัญจรไปมาได้เบื้องต้นก็ดำเนินการ2จุดตามที่ทางธนารักษ์เขามาแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้พอถามว่าปฏิบัติการขอคืนพื้นที่ในครั้งนี้เป็นการกดดันให้พระธัมมชโยยอมเข้ามอบตัวหรือเปล่าพลตำรวจเอกศรีวราบอกว่าไม่เกี่ยวกันค่ะทั้งนี้เป็นการขอคืนพื้นที่สาธารณะอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้กำหนดระยะเวลาด้วยว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จเมื่อไหร่แต่คิดว่าการขอคืนพื้นที่ไม่น่าจะทำให้เหตุการณ์บานปลายเกิดขึ้นค่ะ
ในวันนี้นะฮะหลังการประชุมแล้ว
ก็ เดี๋ยวก็พระสงฆ์ก็กำลังพิจารณาครับ
คาดว่าน่าจะมีการแจ้งเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
ถ้ามีก็ต้องแจ้งครับนะฮะ
แต่ตอนนี้พบความผิดไหมครับที่การเข้ารื้อถอนในวันนี้ฮะ
ก็คาดว่าน่าจะพบนะฮะ
ประมาณกี่ข้อหาครับท่านจาก
ข้อหาเดียว
ข้อหาเดียวคือขัดขวาง
ครับ เอาเสาหินมาวางฮะ
เอาเสาหินมาวางนะฮะเป็นข้อหาเพิ่ม
บนถนนหลวงครับ
หลังจากนี้จะมีแนวทางดำเนินการกับทางวัดยังไงต่อไหมครับ
ก็ว่าไปตามกฎหมายฮะวิทยา ประกอบพรบจราจรนะฮะ ส่วนจะเสร็จเมื่อไหร่ผมไม่ได้บังคับนะฮะให้ทำไปเรื่อยๆแต่อยู่ภายใต้เงื่อนไขว่า ประชาชนต้องได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ท้ายที่สุดนี้ปีใหม่จะมีของขวัญให้ประชาชนไหมครับ
ก็ จะสวดมนต์หรือจะไปเที่ยวก็ตามสบายฮะ
มีการจับ
รับประกันว่าตำรวจดูแลความสงบสุขของประชาชนเรียบร้อยดีฮะ
จะจับพระเป็นของขวัญให้ประชาชนไหมท่าน
ก็แล้วแต่จังหวะและโอกาสนะฮะครับก็แล้วแต่คำสั่งผู้บัญชาด้วยฮะนะครับ
นี่แหละค่ะ ทางรองผบ.ตร.ก็ยืนยันนะคะว่าวันนี้ยังไม่ได้เข้าไปภายในวัด แต่ว่าเป็นเพียงขอคืนพื้นที่ที่ไปรุกล้ำพื้นที่สาธารณะเท่านั้นค่ะพอมีประเด็นเรื่องการขอคืนพื้นที่นะคะนักข่าวก็เลยยิงคำถามต่อเรื่องของการขอหมายค้นเพิ่มเติมสรุปจะมีการขอหมายค้นเข้าไปบุกค้นในวัดหรือเปล่าทางรองผบ.ตร.ก็บอกเลยนะคะว่าการจับกุมพระธัมมชโยรวมไปถึงขอหมายค้นเพิ่มคงต้องให้ไปถามผบ.ตร.เองตัวเองนี่เป็นเพียงผู้ปฏิบัติงานส่วนอาคารหรือว่าสิ่งปลูกสร้างถ้ามีการร้องทุกข์เข้ามาเพิ่มเติมก็ต้องดำเนินการเหมือนกันที่ผ่านมานี่มีการแจ้งข้อกล่าวหาสร้างอาคารโดยไม่รับอนุญาตรวมทั้งโบสถ์กำแพงทุกอย่างนี่เป็นไปตามพ.ร.บ.อาคาร
ค่ะ
2479 และ 2522 นะคะส่วนจะมีโอกาสถึงขั้นรื้อสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดหรือเปล่าเรื่องนี้คงต้องรอให้ศาลอนุมัติก็จะรู้เองนะคะ
ค่ะวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ยังไปถามประเด็นนี้กับนายกรัฐมนตรีด้วยคุณผู้ชมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะก็พูดถึงภาพรวมการดำเนินคดีกับพระธัมมชโยบอกว่าจะสามารถดำเนินการได้ก่อนหรือว่าหลังปีใหม่นายกถามกลับแบบนี้ถามว่าแล้วมันได้อะไรกับประเทศชาติบ้างล่ะก็ไม่เห็นได้อะไรเลยตอนนี้คดีที่เกี่ยวข้องปาเข้าไป200กว่าคดีแล้วทำไมถึงไม่ดูความก้าวหน้ากันบ้าง
ปีใหม่ แล้วประชาชนไป ลางอะไรก็ตาม ใครที่ ก็เป็นเรื่องของประชาชนนะครับบ้านเมืองกันเราต้องการความสงบ
ส่วนเรื่องการจับกุมถ้าสถานการณ์พร้อมเมื่อไหร่ก็ต้องดำเนินการตามหมายค้นตามหมายจับทำได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไม่ต้องไปเร่งรัดอะไรกันนักหนาแล้วเข้าไปจะได้อะไรนี่นายกถามกลับนะคะไม่ได้อะไรหรือว่าจะดีจะเสียจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นทุกคนก็คาดการณ์กันออกอยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราจะเดินไปตามทางที่วางขุดล่อเอาไว้ทำไมคือเหมือนนายกต้องการที่จะบอกว่าอย่าเพิ่งไปตกหลุมพรางแล้วก็ขณะนี้ขั้นตอนการบังคับใช้กฎหมายเป็นเรื่องของ
เรื่องที่สองเรื่องการป้องกันรักษาสิทธิ์
ดีเอสไอ เป็นเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกฎหมายเขียนเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วถ้าเหตุการณ์จะส่อไปสู่ความวุ่นวายมีอันตรายเกิดขึ้นเมื่อได้เวลาที่เหมาะสมก็ค่อยดำเนินการไปไม่ได้ไปสั่งว่าจะต้องทำเมื่อไหร่ทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วสื่อต้องการจะให้เกิดขึ้นเร็วๆหรือเปล่าล่ะหรือใครอยากจะไป
เป็นเรื่องของรัฐบาลจะต้อง นี้ให้ได้
เวลาเขาดำเนินการก็ให้บอกมานายกบอกเดี๋ยวจะให้ไปด้วยเลยค่ะลองฟังเสียงบางช่วงบางตอน
เรียบร้อยไม่ว่าจะพระไม่ว่าจะคนอะไรก็แต่ มันมีหน้าที่อยู่แล้ว มันเป็นเรื่องของรัฐบาลจะต้องเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์นี้ให้ได้ นะทุกคนจะต้องอยู่ในความสงบเรียบร้อยไม่ว่าจะพระไม่ว่าจะคนอะไรก็แต่ มันมีหน้าที่อยู่แล้วกระทรวงยุติธรรม อะไรล่ะ กระทรวงยุติธรรมเป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายใช่ไหมก็ทำหน้าที่ไปแล้ว คดีความต่างๆก็นำสู่กระบวนการพิจารณาเข้าฟ้องร้องดำเนินคดีไปหมดแล้ว นะส่วนหมดแล้วเกือบทั้งหมดแต่หลายร้อยคดีที่ว่ามันอยู่ที่ขั้นตอนการบังคับใช้กฎหมายซึ่งเป็นเรื่องของดีเอสไอกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งกฎหมายก็เขียนไว้แล้วว่าถ้า เหตุการณ์มันจะส่อไปสู่ความวุ่นวายอันตรายเกิดขึ้นก็ ให้ ได้เวลาที่เหมาะสมค่อยดำเนินการก็ไม่ได้สั่งว่าต้องเมื่อไหร่นี่นะ
นี่แหละค่ะ นอกจากฝั่งของนายกบอกว่าก็อย่าไปตกหลุมพราง
ค่ะ
ดำเนินคดีก็ให้ทำไปนะคะ วันนี้ทางนักข่าวก็ไปเจอกับรองนายกฝ่ายความมั่นคงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้เหมือนกันเลยค่ะพลเอกประวิตรบอกเลยนะคะว่าให้เจ้าหน้าที่ทำไปทุกอย่างนี่เป็นไปตามกฎหมาย แล้วไม่ต้องมาถามอีกแล้ว มีโอกาสทำอะไรก็ทำไปทำได้แค่ไหนก็ทำหากคุยได้ก็คุย ไม่มีกำหนดเรื่องของเงื่อนไขเวลา และก็จะไม่ปล่อยให้มีการบาดเจ็บถ้ามีความขัดแย้งจะเกิดความเสียหายกับประเทศในภาพรวมนะคะ เดี๋ยวก่อติดกันคุณผู้ชมนี่เป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่นะคะ เมื่อวานนี้กสท.ก็เพิ่งจะมีมติเอกฉันท์เรื่องของการให้ปิดทีวีช่อง DMC ของวัดพระธรรมกายเป็นการถาวรนะคะ
ค่ะ
โดยให้เหตุผลว่าเป็นความเสี่ยงต่อเรื่องของความมั่นคงในประเทศ
ค่ะส่วนเรื่องของหมายค้นก็ตามรายงานข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าคาดว่าน่าจะขออีกครั้งหนึ่งหลังจากปีใหม่ไปแล้วก็คงต้องจับตากันเป็นรายวันนะคะสำหรับคดีเรื่องของวัดพระธรรมกายค่ะ